ครับผมสวัสดีครับก็ตอนนี้อยู่กับผมนายกระเบื้องเนาะขอเราไปถึงตอนที่สามร้อยหกสิบหกแล้วนะครับสำหรับในปัจจุบันนะแต่ว่ายังไม่ได้เอาไปลงช่องแต่อย่างใดเนาะผมก็ทำคลิปนี้ออกมาเพื่อเป็นการคั่นก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะแจ้งทุกๆคนเอาไว้นะว่าผมไม่อยู่วันอาทิตย์นะครับวันเสาร์นี้ก็ทำได้แค่ไม่กี่คลิปเองนะก็เรียกได้ว่าผมขอผัดวันประกันพรุ่งไปก่อนนะทุกคนผัดผ่อนไปก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาจากธุระเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาลงให้ตามปกตินะครับชีวิตของเรามันต้องมีการแข่งขันใช่ไหมล่ะผมก็ชอบในการแข่งขันอยากจะเอาชนะนะครับแต่ว่าก็เรื่องของเวลามันว่างไม่เท่ากันนะผมไม่ได้อยู่ในวัยเรียนหรือว่าวัยอะไรนะฮะถึงจะได้มีเวลาว่างขนาดนั้นผมอยู่ในวัยทำงานนะครับมีครอบครัวหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะครับก็ขอไปทำหน้าที่ของผมให้สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมาทำให้ตามปกติครับผมก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่ยังคงรอคอยอาร์คอยู่ด้วยนะครับก็ของดเว้นไปก่อนเนาะทำนิยายเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้าก่อนนะก็ยังลงให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะ เขาเรียกยังไงอ่ะ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมทำมุมมองนักอ่านพระเจ้าคั่นไว้ก่อนนะครับก็มาทำเจ้าพวกนี้ก่อนนั่นเอง ส่วนของเรื่องคิมทกจาเนี่ยผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะก็สัญญานะว่าทำได้เยอะเหมือนปกติแล้วนะครับเหมือนตอนที่เป็นโอเวอร์เกียร์แล้วเนาะก็เคยแจ้งข่าวข่าวไว้ในนี้นะครับผมสามารถไปติดตามดูย้อนหลังกันก่อนได้นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังพอจำถึงความเดิมตอนที่แล้วของนายกระเบื้องได้ในช่องเก่าเนี่ยชีวิตมันต้องมีการแข่งขันใช่ไหมช่วงนั้นก็มีการทำเรื่องโอเวอร์เกียร์ขึ้นมา ซ้อนกันเยอะๆนะครับหลายช่องมากมายเลยนะก็ทำให้ผมต้องแข่งขันกับคนอื่นเนาะ พอแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยมันมีการแพ้การชนะใช่ไหมผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจตรงนั้นสักเท่าไหร่หรอกซึ่งคิดว่าผมก็ทำตามเท่าที่ผมทำไหวนั่นแหละแต่ช่วงนั้นฟิตไงฟิตทำสิบตอนต่อวันนะตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ยังอยากจะทำอย่างนั้นอยู่แต่ก็ทำไม่ได้แล้วล่ะถึงจะมีความคิดเหมือนเดิมอยากจะทำสิบตอนต่อวันแต่ผมก็ไม่มีเวลาว่างถึงขนาดนั้นเพราะว่างานก็ต้องทำนิยายก็ต้องพากย์ลุงก็ต้องไล่แล้วแถมเรื่องราวในครอบครัวก็ยังมีอีกนะครับทุกคนก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนายกระเบื้องหน่อยแล้วกันเนาะเวลาเข้ามาชมวิดีโอเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับเพราะว่าดูจากตอนนี้สิอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คนที่เข้ามาฟังเนี่ยมีแค่ไม่ถึงหลักสิบคนนะครับทุกคนเป็นเลขสองหน่วยนะ เนี่ยเลขเนี่ยหลักหน่วยหลักสิบหน่วยเองก็น้อยนะครับซึ่งคนกดไลค์มีแค่เนี่ยสองคนสามคน ฝากหน่อยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยดูแล้วก็กดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะขอบคุณนะครับที่อยู่กับผมนายกระเบื้องเสมอมานะให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะครับใครที่รักผมชอบผมก็ฟังผมต่อไปนะถ้าเกิดว่าใครเร่งรีบก็อย่างที่บอกนะครับช่องไหนทำเร็วกว่าก็เชิญนะครับผมผมไม่ได้ปิดกั้นไม่ให้แบบเอ้ยอย่าไปฟังช่องนั้นคุณต้องมาฟังช่องผมอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ผมก็เคารพในการตัดสินใจของทุกๆคนนะ อยากให้ฟังหลายๆช่องเพื่อเป็นหลายสไตล์หลายแนวทางนะครับ แล้วก็เลือกฟังนะว่าชอบแบบไหนก็ฟังแบบนั้นนะครับสำหรับว่าใครชอบแบบการพากย์เสียงที่มีเสียงบ้าๆบอๆเสียงนิยาย เสียงของตัวละครนู่นนี่นั่นก็มาฟังผมนายกระเบื้องได้ครับผมก็จบไปแล้วเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมตอนแรกก็ว่าจะ stream นะ แต่คิดว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตคงจะไม่พอนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ย้ายบ้านยังไม่ได้ติดอินเทอร์เน็ตบ้านนั่นเองนะครับผมก็จากลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม See you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้า part ถัดไปครับผม ผมนายกระเบื้องขอจากลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ